แข้งขวามัดขวาเสกสรรแข้งขวาเตะไปที่ท่อนแขนนะครับแข้งขวาเสกสรรครับ แข้งขวามัดขวามาเป็นชุดครับกระโดดเข่าลอยขวาไปครับแสนเชิงสองหมัดนะครับขอเสนอคู่มวยระหว่างเสกสรรอขวัญเมืองครับจะปะทะควนชุนผิงนะครับนักชกชาวจีนครับ เป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยWarriorsนะครับรุ่น136 ปอนด์ของเสกสรรครับมาดูในยกที่1เลยครับขยับเข้าหาเสกสรรฝ่ายแดงนะครับมวยคู่นี้มียกเดียวนะครับ เสกสรรนี่เจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนครับจากนครศรีธรรมราชนะครับภาคใต้ครับเขาว่าใจเต็มนะครับ ขยับเข้าหาในขณะนั้น24 ปีเท่านั้นครับแข้งขวาวางไปครับเสกสรร ส่วนควรนี่27ครับ เป็นแชมป์มวยไทยในจีนครับเข่าลอยไปครับเสกสรร เนี่ยครับศอกกลับเข่าลอยนี่กล้าใช้นะครับ ก็การป้องกันแชมป์มวยไทยWarriorsครับของเสกสรรนะครับเวทีแห่งนี้ครับไฟแรกได้ป้องกันไปแล้วนะครับแล้วก็ศอกกลับน็อกคู่ชกมาครับไฟนี้เป็นไฟที่2เสกสรรครับในการป้องกันแชมป์นะครับ ขยับเข้ามาสับล่างไม่โดนนะครับควร ขยับแข้งขวามัดขวาเสกสรร เน้นทุกดอกครับ เปียดแข้งขวาเตะไปที่ท่อนแขนนะครับเจอมวยหมัดนี่ต้องเตะท่อนแขนครับเบี่ยงหมัดมาไม่โดนนะครับควร กรรมการก็แยกก่อนครับผู้ชี้ขาดก็น้ำหมูนะครับน้ำหมูแข้งทองครับผุดผาดน้อยวรวุฒินะครับอดีตมวยดังครับแข้งขวาเสกสรรครับ หวดแม่นๆครับ หวดไปที่ท่อนแขนนะครับ ขยับขยับ สับล่างไม่โดนครับเสกสรร
มวยขนาดไหนเหนื่อยครับ
ขีดยันมาควร สับล่างมาครับ
อาวุธหนักนะครับแล้วก็
เสกสรรบีดเข้าไปเข่าลอยไปครับ แทงเข่าขวานะครับ แทงขวามัดขวามาเป็นชุดครับ
โอ้นี่ครับหมัดขวาเข้าไป
ดูครับ
ทำท่า
สไตล์อย่างนี้ครับถึงเป็นขวัญใจมหาชนครับสับล่างไปครับเสกสรร แข้งซ้ายขึ้นมาควรซ้ายเจอขวานะครับมวยคู่นี้แข้งขวาของเสกสรรครับ
แต่ละดอกนี่ครับ
ขยับเข้าไปครับหมัดขึ้นมาควร เข้าในยังไงครับ เด้งตีไปครับเสกสรรไกลๆก็ตีได้นะครับ
ยังตีแรงขนาดนั้น
ก็ครบเครื่องนะครับเสกสรรหมัดเท้าเข่าศอกนี่มีทุกอย่างครับกล้าออกกล้าใช้นะครับ
ได้ทราบจากปาก
เบียดเข้าหาแข้งมาหลบได้ครับ
ด้านเสกสรรเอง
ขยับเข้าไปครับแข้งขวานำไปครับยังไม่เข้านะครับ
พยายามจะน็อกให้
หมัด1-2มาควร
การใหญ่
ก็ไม่โดนครับกระโดดเข่าลอยขวาไปครับ ล้มทั้งยืนครับล่วงเลยครับเต็มเต็มยอดอกนะครับ
เข่าลอยไป
ยังไงครับไหวไม่ไหวครับ
คราวที่แล้วศอก
หน้าคว่ำลงกับพื้นนะครับ
คราวนี้เข่าลอย
ดูครับเพิ่งจะ2 นาทีของยกแรกเท่านั้นนะครับก็ไม่เหลือครับเป็นเสกสรรที่ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับ
ช้าๆชัดๆเข่าลอย
ดูครับเข่าลอยเต็มอกครับเดี๋ยวมารอชมจังหวะภาพช้า
โอ้โห
ก็การป้องกันแชมป์ของเสกสรรนะครับ ในมวยไทยWarriorsครับไฟแรกศอกกลับครับไฟ2เข่าลอยนะครับดูครับ
ต้องมีซ้ำไม่ต้องมี
ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้ดีนะครับ
หรืออะไรกันนะครับกรรมการผู้ผ่านน้อยรู้ครับชูมือให้
ก็ชนะไปอย่างง่ายดายในยกที่1ครับเสกสรร
ไปเพียงแค่
เดี๋ยวมาชมจังหวะภาพช้าว่าข่าวไหนนะครับมีคุณสุนทรอู่ทองขึ้นมาด้วยครับ
สวย
มีการมอบเข็มขัดมวยไทยWarriorsนะครับรุ่น136 ปอนด์ครับเป็นเสกสรรที่ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับ
เพราะการอะไร
มาดูจังหวะภาพช้าแข้งขวาหมัดขวานะครับ แล้วจังหวะนี้ครับขยับเข้าไปครับเสกสรร กระโดดเข่าลอยครับปักอกนะครับสัมผัสแรกนี่ก็จุกแล้วครับ ดูครับ ปักเข้าไปนะครับก็ไม่เหลือครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ